ค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกับคลิปสองเฮาอีกแล้วค่ะ EP ต่อมาของเฮาค่ะ ตอนนี้พ่อกรรชัยก็10คลิปแล้วนะคะ พ่ออันสัมภาษณ์แน่มื้อนี้ได้จักคลิปแล้วค่ะ
นั่นมาอีกแล้วฮอดดี้ได้จะคลิปแล้ว8 8 8
8 8เมื่อเช้านั่งกินข้าวได้6เนาะ
แมนแมน
กับโอ้ยเนาะก่อนบวงสรวงนี้ได้8แล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ เดี๋ยว
ฝากช่องแม่พวงน้ำเด้อ
ฝากช่องน้องโซเฟียด้วยนะคะโซเฟียเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ค่ะ อันก็บ่ค่อยได้ทายนะคะกะธรรมดาเนาะ ตอนนี้ก็คือจะเริ่มแบบ speed แล้ว ต่อไปนี้เดินขึ้นเดินลงทำอะไรในบ้านก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้หมดเลย
บาติกครับ
อัปเดตชีวิตฝรั่งน้อยก่อนตรงนี้ สวัสดีสุภูสุคนนะคะ อันนี้เป็นคลิป2แล้วนะคะ EP 2มือนี้ค่ะ เป็นมือบวงสรวงเปิดวงนะคะ โอ้ยพระเอก เอา พระเอกเขาเฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง
ยังควงแขนกันไหม
บุ้ยยางควงแขนมาเลย พี่น้องเบิ่งอันนั้น
อาจารย์มาแล้วนะครับ
ยางควงแขนมาเลยพุ่นอู้น
สวัสดีครับ
ไม่เฮ็ดคือจ้านี่ งาม
งามยามดีนะครับ อ่ะมาจบยังฮะ คนไหนฮะคนจบคนไหนต่อฮะผมจี้ฮะ
เกิดอะไรขึ้นนะคะ เกิดอะไรขึ้น สองบอดจูงแขนกันมาละพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ
ทำงานก็เหนื่อยแล้วก็ธรรมดาละค่ะ อดเอา ค่ะพี่น้อง สถานที่ก็พร้อมแล้วนะคะ ปู่ก็มาแล้วค่ะ ปู่สมชัยก็มาเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้ว รถพระก็มาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อันคลิปสองนี่ลึกบ่ได้ไปถ่ายแอร์นี่รถได้เบิ่งตะมุตะมิค่ะ
ง่วงกันเหรอ
ฝรั่งน้อยก็มาแล้วฝรั่งน้อยมาหอดก่อนหมู่ค่ะ มาหอดตั้งแต่ว่าท่านมีผู้ใดพุ่นละค่ะ จนได้กินข้าวเช้าอยู่น้ำอันนาแปวค่ะ ตำแก้วตำเกียไปพุ่นละค่ะมื้อเช้า พอกันใส่โพดปลาแดกค่ะ8คลิป <laughs> แซ่บแซ่บใครว่าถ้วยนึงว่ามันเรากินผู้เดียวติเขาไปเบิ่งในคลิปเราเด้อ
ครับ เมื่อกี้ได้ยินไหมครับผมมาจอ แล้วดูฮะ ลุกปุ๊บ เสียม้าปั๊บ
สวัสดีสุผู้สุคนนำเด้อค่ะ มื้อนี้แม่พวงก็ มีโอกาสนะคะได้ถ่ายคลิปให้น้องโซเฟียอีกนะคะ บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องบรรยากาศในการ บวงสรวง วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดียามดีค่ะ วันที่ 29 นะคะ 29 สิงหาคม 67ของเฮานะคะ
โอ้โห ไหนใครพระเอกอยู่วงนี้ครับท็อปครับยกมือหน่อยลูกครับนี่พระเอกครับฟอสครับคำแคนครับเจ๋งเป้งลูกนี่ครับพระเอกถามหานางเอกไหมครับพ่อ
สวัสดี
นางเอกครับ
พระเอกนางเอกมาครบแล้วค่ะ
เอาพระเอกมานี่สิครับเอาพระเอกครับเอากี่คนนี่ครับ มีหลายหลายดูนั่งกันเต็มเลยพระเอกหมดแล้วครับเนี่ย <laughs> มาครับพระเอกลูก ฮอตดี้ครับฮอตดี้ลูกมาครับ
มาแล้ว
รถตู้เป็นตะนอนใช่ไหม
ไปอัญเชิญองค์พระพิฆเนศมาหน่อยเร็ว
ครับ
ให้ดังดังปังปัง
ไปลูก ไปครับ พระเอก อ๋อ ครับ
ไปแม่ก้อย ยังไปจับมือของเขามา นั่งเฉยๆไม่ได้นะอยากโด่งอยากดังเป็นพระเอกเป็นนางเอกเป็นตัวนำไป ปีนี้เอาให้อยู่อัญเชิญพระเอกนั่นแหละเรียกพระเอกได้พระเอกมาทุกคนได้เดี๋ยวพ่ได้เรียกเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่ง ไปช่วยพยุงกันมาช่วยพยุงกันมา ด้านในเด้อ เอา ทีมงานของเราต้องเอาให้นั่น อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย
โอ้ลูกชายเก่งคักค่ะพี่น้อง
เปิดอันนั้นได้ไหม
ขนโต๊ะขนหยังเก่งคักมื้อนี้
เปิดโหมโรงเนี่ยเอาโหมโรงเปิดให้หน่อยที่เขาจะอัญเชิญแล้ว เขาจะอัญเชิญแล้วเปิด YouTube โหมโรงให้หน่อย เขาต่อไม่เขาต่อใส่ YouTube นะ ขันน้ำมนต์เหรอ ขอขันสบายมาเลี้ยวเข้าไปใส่ต้องมาเลี้ยวเข้ามาอยู่นี่คนหนึ่งไปใส่วิ่งไปเอาอยู่บ้านใหญ่มาก เอาขันน้ำมนต์มาให้หน่อย เทียนขันห้างั้นนะเดี๋ยวรอ เอาเปิดได้ไหม YouTube พิมพ์คำว่าโหมโรงเขาจะอัญเชิญมาแล้วนะ อัญเชิญองค์พระพิฆเนศขึ้นแท่น
อัญเชิญองค์พระพิฆเนศแล้วค่ะพี่น้อง
ให้เราศิลปิน ยืนหยัดอยู่ได้ในวงการ
ลูกเต้าซอยกันนะคะ
ใครเป็นศิลปินช่วยกันพยุงมีใครบ้างอันนี้หน่อยมีใครบ้างในรายชื่อหน่อยสิ
นำทีมโดยท็อปธนาชัยนะครับน้องเจ๋งเป้งนะครับคำแคนครับพี่ฮอตดี้ครับผมแล้วก็ฟอสนะครับแล้วก็สกายแล้วก็โอ้โหหลายคนมากเลยน้องก้อยนะครับ ไปรอสักครู่นะ นี่
ว้าว ที่สุดที่สุด ว้าวโอมศรีคเนยานมหา โอมศรีคเนยานมหาโอมศรีคเนยานมหา สิทธิปิกังสิทธิกัมมังสิทธิการยังปสิทธิปสิทธิ เอาแค่หน่อยเอาพวงมาลัยมาหน่อยอยู่ในรถในรถ ต่อไปบอสโจกับเฮียหน่อย อัญเชิญมาแล้วพวงมาลัย รวมพลังกันให้เป็นหนึ่งเดียวจะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ <laughs> ได้เลยอธิษฐาน อธิษฐานแล้วก็พาดใส่มือท่านเลยนะ นี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก้าวแรกของการดำเนินการของความเจริญมั่งคั่งร่ำรวยมั่งมีแล้วก็ดีงามในวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีฤกษ์ดีฤกษ์งามยามดีอัญเชิญโอมศรีคเนยานมหาขึ้นสู่ให้ลูกให้หลานได้กราบไหว้เคารพบูชาอธิษฐานจิตองค์การปิทุนาถังอุปนังพรหมโนเจอินโทพิคเนโตมหาเทโวอหังวันทานิสัพพทาสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังปสิทธิเม นี่นะครับสวยงาม ตามความต้องการ ช่างเป็นของพวกเราแท้ๆที่ท่านประทานพรมาให้ นะครับ นะครับ ตอนนี้ เราก็แจ้งให้สมาชิกทุกคนวงที่สองเด้อให้ได้รับรู้รับทราบว่าเมื่อนี้เฮาเฮ็ดขึ้นมาเนี่ย เบิกเลิกวันนี้ทุกคนทำจิตทำใจให้สบาย อย่าทำให้ หัวหน้าต้องหนักใจอะไรทุกอย่างเราปล่อยใจไปตามกัน ถึงมันอะไรก็แล้วแต่ วันนี้เราก็ ถือโอกาส มาร่วม บวงสรวงพิธีบวงสรวงเป็น บวงสรวงใหญ่สำหรับพิธีนี้ แค่หน่อย อุปกรณ์ที่จะทำการแสดงพวกชฎานางรำนางอะไรเวลาหน้าเวทีเอาขึ้นมาเลย เนี่ยเดี๋ยวไปเห็นอยู่เนี่ย เห็นด้านหลังเนี่ยเอาขึ้นมาเลยแล้วก็ พวก เราก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าเนาะ พวกพระเอกนางเอกนางหยังชุดเต้นชุดล่ำหรือแต่งข้างหน้าเราเอาขึ้นพิธีเหมือนทุกๆปีเลยใครมีสิ่งที่จะ ประดับประดาหรือเครื่องทรงแต่งอะไรก็แล้วแต่ให้โอกาสอยู่ยังทำอยู่ เอาขึ้นมาเลยแต่งหน้าบ่งามก็สิได้งามเพราะว่ามื้อนี้เฮาสิทำพิธีใหญ่เฮ็ดใหญ่ เราทำเหมือนทุกปีกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถ้าใครอยากจะเอามาที่วางมีหมดเลย
เอาพี่น้อง
นักดนตรี
คลิปต่อไปกันนะคะจังมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
อันไหนเป็นของเล่นก็ไปเอามาเบิดแซก